ผมก็จะมาสอนวิธีการ ตัด ฉากหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำแอปนี้นะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์ตามผมนะครับ remove โอเคนะฮะนี่ .bg นะครับพอพิมพ์ปุ๊บกดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนกดไปที่อัปโหลด ให้ทุกคนกดไปที่อัปโหลดนะครับ แล้วก็ใส่รูปที่เราจะตัดพื้นหลังไปนะครับเราเลือกรูปมา เมื่อเราเลือกรูปได้แล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดเลยนะครับ หลังจากนั้นพอเราดาวน์โหลดปุ๊บ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ เราอยากจะลองเอาภาพนั้นมาวางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจัด ให้ฉากหลังพื้นหลังก่อน โอเคนะครับ ใช้แอปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกรูปแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ตัดฉากหลังมานะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ ปึ๊บ เอารูปมาแมปกันนะครับ เห็นไหมครับ สวยนี่ครับ ง่ายๆนะครับทำเองก็ได้นะครับ เข้าไปที่แอปนะฮะ ใช้เว็บนะฮะ แจม นี่ครับ